มาค่ะพี่น้องมากินข้าวปุ้นนำกันจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ ข้าวปุ้นจ้าน้ำยาล้นหลาม กินกับบักทั่ว กินกับต้นหอมพี่น้องจักสิเผ็ดหยังเด้องานนี้ อันตอนปรุงเครื่องน่ะก็บ่ปรุงก็บ่ได้ใส่น้ำปลาร้าใส่หยังหลายเพราะว่า ตอนก็ต้มเครื่องน่ะพี่น้อง ข่อยต้มใส่น้ำปลาร้าหลายแล้วก็เลยบ่กล้าใส่หลายอย่ามันเค็มพี่น้อง ผงวิเศษก็บ่ได้ใส่หลายเพราะว่าใส่ขนอหลายก่อนแล้ว <laughs> อย่ามันนั่นหัวลกหัวโหลนมันบ่โหลนหรอกพี่น้องเนาะของกินเนาะ ของกิน คิดไปเอง หันปานนั้นเขาก็มีความผิดอะเนาะก็คิดว่านะ คนเฮาคิดไปเองพี่น้องเบิ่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 งจ้าเบิ่งจ้าพี่น้อง ล้นจานโอ้ย บ่มีตีนไก่ตีนหยังเลยพี่น้อง เพราะว่าข้อยบ่ได้ไปตลาดเนาะข้อยก็เฮ็ด ซ้ำก็เฮ็ดได้เนาะ เฮ็ดซ้ำก็เฮ็ดได้ น้ำยาปลากระพงนะคะปลากระพงขาวจ้าพี่น้อง สิว่ามันแดงๆมันแดงๆเหลืองๆเพราะว่าก็ใส่ขมิ้นพี่น้องก็ใส่ขมิ้นอย่ามันข้าวเนาะ เขาก็ใส่ขมิ้น ขมิ้นเหลืองขมิ้นนั่นนะ ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง อยากหลาย อืม แซ่บ บ่มีตีนไก่หรอกพี่น้อง กินผู้เดียว พ่อใหญ่ก็กินไก่เพิ่น ข่อยอบไก่เพิ่นอบไก่ให้เพิ่น ได้เลย อบอันเออไก่ ให้เพิ่น
Okay.
กินหมดอย่างคักเลยเพิ่น บ่เคยมากินน้ำเมียแต่กินไปกินมัน แซ่บพี่น้องมากินมาแซ่บน้ำกัน น้ำยากำลังพอดีเลย ใส่บักทั่วพี่น้อง นี่เอาผักเป็นบักทั่ว อืม เอาบักทั่วเป็นผัก บอกกับหน้ากับหลังเขาก็ได้โอ้ ฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง ไม่อยากเบ้า จักจะว่าจังได เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง คนเทศน้ำยาตีนไก่ตอนนี้ตีนไก่อยู่ตลาดเยอะแยะเลย มีร้านหนึ่ง มีร้านหนึ่งนั่นแหละร้านเดียวนั่นแหละแต่เป็นขายอัน ตีนไก่สมัยก่อนน่ะบ่มีเด้ สมัยสมัยเนี่ยใส่ตู้ไปเลย ตีนไก่ขาวโอกโลก พ่อใหญ่ว่าที่รักเธอจะเอา chicken feet ไหมล่ะ <laughs> บ่ท่านได้เฮ็ดขนมจีนมาซั่น เดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิไปซื้อมาแช่ตู้เย็นแข็งไว้ ให้แม่ก็ปุ่นสิกะ ก็เอามาใส่ตัวนี้ก็ได้เด้พี่น้องพูดว่าเฮาก็ไปซื้อมาใส่เนาะ ซื้อมาต้มต้มแล้วก็ใส่ แซ่บหลาย บ้านเฮาช่วงนี้ก็เมืองไทยก็จะมีบุญผะเหวดนะพี่น้องเนาะ บุญผะเหวดเขาก็จะเฮ็ดกับปุ้นเฮ็ดหยังกินกันเนาะ บุญผะเหวดบ้านเขาจะว่า สมัยก่อนว่าเอิ้นบุญมหาชาติ สมัยจะบุญมหาชาตินะก็จะว่าคู่สองอันนะบุญมหาชาติกับบุญผะเหวดอันเดียวกัน แซ่บพี่น้องแซ่บ ได้กินน้ำยากับปุ่นโดนแล้ว กินแต่ตำซัว นี่แล้วมากินน้ำยากับปุ่น มันนี่ก็ไม่อยากออกไปข้างนอกพี่น้องเขามีฟุตบอล ฟุตบอลคนกะ เต็มหมดเลย เพราะว่าฟุตบอลมันกับบ่ไกลจากนี่นะสนามฟุตบอลบ่ไกลจากเฮียนบันได คนกะโอ้ยน้ำพับพี่น้องเต็มแน่นหมดเลยนะ แน่นหมด แอสตันวิลล่า กับทีมไหนบุญนี่เขาก็ไม่ได้สนใจเนาะ คันไปเฮ็ดงานมานี่น่ะ ต้องฟ้าวเลิกงานนะ บ่ซั่น บ่มีหม่องไป รถเนี่ยต้องค่อยตะคืบตะคืบไปเอา จอดรถตั้งแต่หน้าโรงงานข่อยพี่น้องจอดพูดน่ะก่อนโรงงานข่อยอีก โรงงานมันข่อยเฮ็ดอ่ะนะ <laughs> เป็นโรงงานข่อย จอดแต่หน้าโรงงานข่อยเฮ็ดพุ่นน่ะพูนฮอดสนามฟุตบอลกึกเลย คนหลายหลายหลายแห้ง มันนี่เพิ่นเตะแล้วเพิ่นก็ชนะน้ำแอนอันเวลาชนะน้ำแอสตันวิลล่าเพิ่นชนะมื้อนี้ คนแห่ง ล้นหลาม บ่ต้องพูดถึงเลย คนโอ้มหาศาล เคยเคยไปเบิ่งเทื่อหนึ่งสองเทื่อ ไปเบิ่งอัน วิลล่าเตะกับอันแอสตันวิลล่าเตะกับอันแมนยู แมนยูไนเต็ด ค่าตัวนะพี่น้องที่บอกไว้ก่อน แต่ก่อนนะ ห้าหกปีสิบปีที่แล้วนะพี่น้อง ค่าตั๋ว ตอนนั้น คนละหกพันเอาคนละ สามพันบาทนะกันตีเป็นเงินไทยนะ คนละสามพันบาท หกสิบปอนด์ นี่นี่นี่ถือแล้วนะ นี่เขาซื้อได้ตอนถือแล้ว คันเขาซื้อเต็มราคากันเสื่อนราคาเต็มนะพี่น้อง ก็จะเป็นร้อยยี่สิบมั้งร้อยยี่สิบปอนด์ก็จะมัน หกเจ็ดพันไปนะ แต่คนก็เต็มอะเนี่ย คิดดวงในสนามนะบรรจุได้ประมาณ ห้าหมื่นคน ห้าหมื่นคน คนนี่แน่นมึดเลย ย่ามัน พวกอันสสพวกนายกรัฐมนตรีมาพี่น้องบ่มีตำรวจทหารไปคุ้มกันนะ บ่ค่อยบ่ค่อยหลายนะพี่น้องบ่ค่อยหลายนะมีอยู่แต่บ่ค่อยหลายนะ แต่คันว่าพวกนักบอลมาเนี่ยพี่น้อง ตำรวจเนี่ยอยู่จังซี่เลยนี่สาบลาบสิเลย ตำรวจทหารในสาบลาบสิเลยติดกันแน่นปึ๊ดเลย เพราะว่า พวกนักเตะเขาค่าโตแพงเลยพี่น้องเนาะ นักเตะค่าโตเป็นโห คนหนึ่งน่ะเป็น ร้อยร้อยล้านสิเนาะร้อยกว่าล้านโอ้สองสอง สองสามร้อยล้านน่ะค่าตัวเขานะ บ่แม่นปอนด์เด้อโอ้บ่แม่นบาทเด้อปอนด์ คิดเบิ่งคันมันคนไทยเงินไทยเฮาสิหลายปานใด เป็นร้อยๆล้านปอนด์น่ะ ตำรวจนี่แน่นอึ๊บเลยแหละ ยามนักเตะเพิ่นมานะพี่น้อง แต่ยามเพิ่นลงสนามสิอู้ ตำรวจทหารเนี่ยตำรวจเนี่ยยืน ติดติดติดเป็นลูกระนาดเลยแหละ ต้องคุมเพิ่นดีๆเพิ่นต้องปลอดภัยนะเพราะว่า เพิ่นบ่ให้มีอันตรายกับนักเตะเพิ่น เพราะว่านักเตะเขาค่าโตแพง <laughs> ทุกคนเลยนะ คนหลายอีหลีตำรวจหลายอีหลี เคยเคยเห็น เห็นนั่น ราชินีเรามาเนาะราชินีเรามาเบอร์มิงแฮมน่ะราชินีตอนเราบ่ทันได้เสียเนาะพี่น้อง ตำรวจทหารก็บ่ค่อยหลายเด้บ่ค่อยหลาย เพราะว่าเราก็มาเป็นธรรมดาเราจังซี่นะบ่ค่อยหลาย เขาอารักขาเรา ดีอยู่แต่เพียงแต่ว่า ตำรวจทหารบ่ค่อยหลายจำนักเตะนะ แห่งพวกอันสสพวกนายกรัฐมนตรีมาเนี่ย ข้อยเคยเห็นดู ตำรวจทหารมีอยู่แต่บ่ค่อยหลาย ละมันสิหลายคือพวกฟุตบอลนักฟุตบอลนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ตำรวจทหารนะจะมาจะขั้นจะขั้นจะขั้น หลายเลย แต่ you know when the when the prime minister come to Birmingham and not not too many police look after them
Mm.
but when the football football come too many police แหละ
Mm.
นั่นพี่น้อง ก็ถามว่า
Football is more important than politicians.
ผู้ใหญ่ว่าฟุตบอลนั่นสำคัญกว่า อัน การเมืองมาซั่น โอ้ก็เห็นแล้วก็อู้คือมาหลายเลยนักอันตำรวจ ยืนติดกันเป็นลูกระนาดเลย แห้งหลายแห้ง คนหลายๆคนก็บ่ตีกันนี่พี่น้อง บ่ตีกันนะ ทีมไผทีมมัน แต่เขาก็ป้องกันไว้ย่ำย่ำไปเนี่ย สมมติว่าเขาเชียร์ แมนยูเนาะ ก็ต้องไปอยู่นำกลุ่มฮะแมนยูอย่าไปอยู่กับกลุ่มฟังพุ่น <laughs> เขาจะนั่งเป็นกลุ่มไผกลุ่มมันกลุ่มฟังพี่กลุ่มฟังพี่ นะพี่น้อง น้อยนักนะสิตีกันข้อยเคยเห็นทีหนึ่ง สิบกว่าปีที่แล้วที่ตีกันนะ ตีกันอยู่น้ำพับพับเดียวกันไปนั่งกิน อัน คนเชียร์ทีมหนึ่งอยู่ทั้งทึ่ง คนเชียร์ทีมหนึ่งอยู่ทางล่างสินะ คนละทีมกันนะแต่อยู่พับเดียวกันอยู่สันละเทิงสันล่าง ตีกันมาสัน ตีกัน บัด ตำรวจมาน่ะเงียบปิ๊ดแล้วก็ย่างไปเบิ่งฟุตบอลนำกันจ้ะเศร้าแล้วบ่บ่ตีกันได้อสำนี่ ก็บ่แม่นไล่แท่งลีลันฟันแท่งกันเด้ออากตีกันบ่พี่น้อง พอตำรวจมาปรามมันก็เศร้าแล้วก็ย่างไปเบิ่งบอลกลุ่มไผกลุ่มมันเนี่ยก็โอ้ยหัวเอ้า มันตีกันบ่ล่ะสูว่านั่นนะ เป็นแนวนั้นนะ ฝรั่ง บ่ได้มาตีกันอาฆาตแค้นนะมันเป็นตีกัน <laughs> ก็เห็นแล้วก็เอ้า ย่างไปเบิ่งบอลแบบนี้ ที่นึงนั่นแหละค่อยเห็น นอกนั้นก็บ่มีเลย นั่นแหละพี่น้องมานี่ มากินก๋วยปุ้น เว้าเรื่อง คนไปเบิ่งบอลเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันบ่ไกลจากบ้านข่อยบ่ไกลจากหม่องข่อยเฮ็ดงาน บริเวณนี่แหละพี่น้องนี่บริเวณแถวๆนี้แหละ นี่แหละเว้าสู่กันฟังเนาะเพราะว่าเฮาเห็นหยังแหน่อยู่บ้านเมืองเขาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้าขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางพี่น้องมากินข้าวปุ้นนำกันเด้อจ้าเด้อโอเคจ้า สวัสดีค่ะ มากินข้าวปุ้นนำกันเด้อจ้าเด้อ